สวัสดีค่ะ เซตนี้จะเป็นโปรโมชั่นเซต8นะคะ กล้องวงจรปิดทรงโดมค่ะสำหรับติดตั้งภายในอาคาร ทั้งหมด 8 ตัวค่ะ รุ่น 2CE 56 C0T IT3 นะคะ ตัวนี้เลนส์จะอยู่ที่ 3.6 ค่ะ จะเป็นลักษณะตัวโดมตัวใหญ่นะคะ วัสดุจะเป็นพลาสติกค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพลาสติก เลนส์ตรงนี้ปรับ เนี่ยค่ะ ปรับก้มเงยได้ ตัวนี้อินฟราเรดจะอยู่ที่ 40 เมตรนะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ในส่วนของ เขาเรียกว่าระบบในการเชื่อมต่อตรงนี้จะต้องเป็น TVI นะคะ กล้องตัวนี้จะเป็นกล้อง TVI ค่ะ รองรับแล้วก็ support เครื่องบันทึก TVI เท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเครื่องบันทึก 7108 HGHI F1 ค่ะ support กับกล้องความละเอียด 1 ล้านก็คือในเซตนี้เลยที่เราจัดให้นะคะ ด้านหลังตรงนี้ จะมี 4 Channel นะคะ พอร์ตนี้จะเป็น VGA HDMI Audio Out Audio In ค่ะ ตัวเครื่องบันทึกตรงนี้ค่ะ จะรองรับกล้องทั้งหมด 4 ระบบเลย ทั้ง AHD TVI CVI และ CVBS ก็คือในอนาคตลูกค้าซื้อเซตนี้ไปใช่ไหมคะ อยาก adapt ก็คือว่าเอาเครื่องบันทึกอะค่ะ ไปใช้กับกล้องแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นก็ได้ เพราะว่าเขามีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะคะ แต่ว่ากล้องของเราเหมือนเดิมเลยค่ะ จะเป็น TVI อย่างเดียว จะต้องใช้กับเครื่องที่มันเป็น TVI เท่านั้นนะคะ ตัวนี้อินฟราเรดเยอะอยู่ค่ะ ไกลอยู่อย่างที่ฝ้ายแจ้งเลย 40 เมตรนะคะ อันนี้ราคาดีค่ะ เราจัดทำเป็นโปรลดล้างสต็อกค่ะ แต่ว่าคุณภาพยังเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นแบรนด์ Hikvision คู่มือครบค่ะ เช่นเดิม อะแดปเตอร์เครื่องบันทึกค่ะ เมาส์ไร้สาย สาย SATA ต่างๆ มัสกูค่ะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ สนใจดูรายละเอียดผ่านทางหน้าเว็บนะคะ แล้วก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ